มึงป่ากล้วยป่านี่ดูพี่น้องมึงดูงามอีหลีเด้เนาะ ป่ากล้วยมันถืกฝนพี่น้องมึงดู งามคักงามแน่มึงดูสวนกล้วยเด้อจ้ะสวนกล้วย มึงเนี่ย สวนกล้วยเกิดจากธรรมชาติเด้อจ้ะนี่เด้อพวกเขี้ยกล้วย มึงดูจ้ะเขี้ยกล้วย เขี้ยกล้วยก็มีแต่เขี้ยใหญ่ๆ มึงดู สวนกล้วยสวนนี่แม่จ้ะงามงาม พวกนี่บักม่วง มึงกล้วยสุกคาเคียแล้ว สุกคาเคียแล้วจ้ะสุกคาเคียแล้ว กล้วยสวนนี่เนี่ย ป้าดตอนซ่อนพี่น้องเลย นี่พี่น้องซ่อนนำกันบ่จ้ามึงดูพวกสวนกล้วยสวนเนี่ย งามคักงามเนี่ย นี่ พวก อันนี้ป่าบักทั่วดินมีแต่หญ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยมึงดู มีแต่หญ้า อันนี้ก็ต้นละมุด นี่ก็ต้นละมุดจ้ะต้นละมุด เนี่ยโอ้ย มึงสวนอันนี้ป่าบักทั่วดินมีแต่หญ้า มันสิได้กินบ่น่ะพี่น้องนี่ต้น อันนี้บักพร้าว อันนี้บักพร้าวว่ะ มีแต่ผักธรรมชาติทั้งนั้นเด้จ้ะนี่ มีแต่ผักธรรมชาติทั้งนั้นดู ต้นซ้อน ดูพี่น้อง พุ่นน่ะหน่อไม้หน่อไม้หน่อนี่ป๊าดพี่น้องมึงหน่อไม้ดูพวก หน่อไม้แหมแกงแซ่บแซ่บเลยจ้ะหน่อไม้ หน่อไม้ก็แกงแซ่บมึงดูดอกกระเจียวก็มี มึงดอกกระเจียวด้วย พี่น้องมึงดู ดอกกระเจียวสวยงามมากมึงดู ดอกกระเจียวดอกกระเจียวกินได้นะจ้ะดอกกระเจียวกินได้ มึงดูพวก ต้นยางนา ต้นปลูกต้นยางนา จะเก็บเห็ดกินมึงดู นี่ ต้นยางนาหลายต้น แต่กินเห็ดจ้ะแต่กินเห็ด มึงป่ากล้วยป่านี่ดูพวก มันซ่อนคือหยังนี่ ป่ากล้วย ดู ป่ากล้วยป่านี่ กำลังงาม ป่ากล้วยป่านี่กำลังงามพี่น้อง งามอีหลีจ้ะ นี่พาชมป่ากล้วยเลยจ้ะเด้อ ป่ากล้วยป่าธรรมชาติ สวนเกษตร สวนเกษตรกล้วยสวนบักใหญ่หนึ่งงามนะจ้ะเนาะงามบ่จ้าเอาแค่นี้ละจ้า